หมาตัวหนึ่ง มาบอกสู่อาตมาฟัง หมาขี้เหี้ยนไหม บาดที่นี่มันไปนอนอยู่ทางไหนมันกะคัน ไปอยู่มองหันมองนี้มันกะคันมองเย็นเออไปหาหมองเย็นเย็นมันกะว่ามันคัน ลุกออกจากหันไปมองนี้บ่อยู่บ่เศร้า บาดที่นี่มันเลยเหลียวเห็นขี้ฟ้าเมฆเฮานี่ละ โอ้เกิดเป็นเมฆนี่มันคือสิสำบายเนาะ ได้ลอยไปน้ำลม ว่าซั่นเด้ บาดที่นี่หมาขี้เหี้ยนตัวนั้นก็เลยไปหาพระฤาษี เพราะว่าหมาตัวนี้มันเป็นหมาของฤาษี ไปบอกกับฤาษีว่าโอ้ยท่านพระฤาษี กับผมนี่ไปอยู่ทางไหนผมกะคัน ถ้าผมได้เกิดเป็นขี้ฟ้าเป็นเมฆนี่ผมคือสีสำบาย เพราะว่าขี้ฟ้ากับเมฆเนี่ยมันลอยไปหันลอยไปหนีอยู่บ่เศร้า เป็นแต่เย็นดีพะนะว่า ซอยเสกผู้ขาให้เป็นเมฆแหน่ ฤาษีได้ยินหมาว่าจังสั้นก็เลยเสกให้หมานี่เป็นเมฆ เพราะจะหมาเป็นเมฆละบาดที่นี่ลอยอยู่เทิงท้องฟ้า แรกๆก็ลอยยังมีความสุข บ่กันโดนก็มีสายลม มาพัดก้อนเมฆนั้นจนว่าแตก เมฆก็เลยลอยมาหาพระฤาษีโอ้ยท่านฤาษี ผมเป็นเมฆเนี่ย มันถือลมพัดแห้งจนว่าเมฆแตก กับผมอยากเกิดเป็นลมพะนะว่า ถ้าได้เกิดเป็นลมผมสิพัด อ่าเฮี้ยนคนสิพัดต้นไม้ สิพัดให้มันหมุนอุยปุยเบิดเลยพะนะว่าคือสิมีความสุข ฤาษีได้ยินเมฆว่าจังสั้นก็เลย เอ่อเสกให้เมฆนี่เป็นลม พอแต่เมฆได้เป็นลม ลมก็ไปหาพัดกกไม้จนว่าลมละเนระนาดพัดบ้านเฮือนจนว่าเพียว่าพัง เกิดความสุขเลยได้บาดที่นี่ บาดที่นี่ไปพัดภูเขาไปพัดจอมปลวกบ่ล่ม บ้า ขนาดเขาเป็นลมรุนแรงเขายังบ่สามารถพัด ภูเขากับจอมปลวกได้ ลมก็เลยกลับไปหาฤาษี ก็เลยบอกฤาษีว่าผู้ขาอยากเป็นจอมปลวกพะนะว่า ฤาษีก็เลยเสกลมให้เป็นจอมปลวก เพราะแต่ลมเป็นจอมปลวกระบาดที่นี่ ก็มีควายอีตู้ มาขี่ใส่มาเงียวใส่ เอาเขามาสิดจนว่าโพ่นปลวกนี่พัง โพ่นปลวกก็เลยไปหาฤาษีอีกบาดที่นี่ โอ้ยท่านฤาษี ผู้ข้าอยากเกิดเป็นควายพะนะว่า เพราะว่าควายนี่มันสามารถเสียดจนว่าโพ่นปลวกนี่พังมุนได้ ฤาษีก็เลยเสกให้ปลวกนี่เป็นควาย พอแต่ปลวกไปเกิดเป็นควายก็ถือเช่าหน้านี่ใส่งานอย่างหนักเบิดมือเบิดเว้นโอ้ยเมื่อยแห้ง ควายก็ไปหาฤาษีอีกได้บาดที่นี่โอ้ย ท่านพระฤาษีผู้ข้าอยากเกิดเป็นหนังควายพะนะว่าเพราะว่าในระหว่างนั้น มันมีควนสร้างนี่ผ่านมา มาซื้อหนังควายนำแม่ค้าไปไว้หลังสร้าง ควายก็เลยว่าถ้าเกิดเป็นหนังควายนี่มันจะได้ขี่สร้างมันสิสำบาย ก็เลยไปหาฤาษี พอแต่ควายไปเกิดเป็นหนังควายพอดีพอดีมีฝนตก ฝนตกหนักตกใส่หนังควายจนว่าเปียก หมาก็ไปกินละบาดที่นี่กินหนังควายจนว่าเบิด บาดที่นี่เศษหนังควายก็เลยไปหาฤาษี ฤาษีก็ถามเลยแม่นเจ้าอยากเกิดเป็นหยังอีก เจ้าเกิดเป็นหยังเจ้าก็คือเกิดได้บ่โดนเจ้าก็เบื่อเจ้าก็รำคาญ หนังควายก็เลยตอบว่าผู้ข้าอยากเกิดเป็นหมาขี้เหี้ยนคือเก่า ว่าซั่นเด้